สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน มาเปลี่ยนบูชพัดลมกันนะ พัดลมทุกตัวส่วนใหญ่นะ ถ้าใช้ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย บูชมันจะชอบติด ติดแล้วก็จะไหม้แล้วมันก็จะฝืด แรงลมก็จะตกหนักๆเข้ามันก็จะไม่หมุนเลย ถ้าเราไม่รู้ตัวเราปล่อยปล่อยไว้งั้นเปิดโดยที่เราไม่มาดูใบพัดไม่หมุนนะเดี๋ยว ไฟมันจะไหม้ได้นะ ไอ้ขดทองแดงเนี่ยไฟมันจะลุกได้นะ เราต้องคอยดูกันนะเพื่อนๆแล้วก็การเปลี่ยนบูชพัดลมเนี่ย มันน่าจะมีบูชสองแบบนะเพื่อนๆ นี่นี่บูชทองเหลืองนะ มันจะมีบูชเหล็กกับบูชทองเหลืองนะ คือคือกึ่งทองเหลืองอะครับ ถ้าเป็นทองเหลืองเนี่ยจะทนกว่า ถ้าเป็นเหล็กจะไม่ค่อยทน นะ ของเก่านี่ ไม่รู้นะน่าจะเป็นเหล็กนะ เพราะสีมันก็จะต่างกัน ไม่ ไม่หมุนแล้วตอนนี้ เราก็จะทำการเปลี่ยนบูชเนี่ยแกนตรงนี้ไหม้เลยเห็นไหมเพื่อนๆ แต่ว่า บางคนก็อาจจะเปลี่ยนแกนใหม่เลยนะ ใช้ทุ่นเดิมแต่เปลี่ยนแกนใหม่แต่ผมมีวิธีทำก็คือเดี๋ยวกระดาษทรายละเอียดละเอียดขัดให้ลื่นแล้วเราวีนอนขัด แต่บูชยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะเพื่อนๆ นี่ออกไปข้างแล้วบูชมันก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะใส่บูชใหม่แต่จะต้องขัด แกนตัวนี้ให้มันลื่นๆก่อน พัดลม ใช้กันทั่วไปเนี่ยสักหกเดือนแล้วควรจะหยอดน้ำมันทีนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็มีเทคนิคนะการหยอดน้ำมันให้มันเข้าถึงแกนโดยตรงเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวจะมาฝากเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนะขอ จัดการกับบูธให้เรียบร้อยก่อนนะ คืองานพวกนี้แรกๆถ้าใครไม่เคยทำก็จะยากหน่อยนะถ้าเราเคยทำมันก็จะไม่ค่อยยากแล้วหลังจากตัวแรกผ่านไปตัวแรกจะยากพอตัวที่สองก็จะง่ายหน่อยละ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะถอดยังไงก็พยายามหา ปากกามาขีดไปนะเห็นไหมเพื่อนๆขีดไว้เลยมาร์กตำแหน่งไว้เลยว่าเราถอดมายังไงแล้วเราก็ใส่อย่างนั้น แต่ว่าถ้ากลัวว่าจำไม่ได้จริงๆก็ถ่ายรูปเอาไว้ นะ เดี๋ยวขออนุญาตไป จัดการกับเรื่องบูธก่อนนะ ส่วนใหญ่ข้างหน้าจะไหม้แต่เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนหัวท้ายเลยบูทมันนะ ซื้อมาแล้วเพื่อนๆ หลังจากที่เราใส่ ผ้าสักหลาดกับใส่บูทเรียบร้อยนะเพื่อนๆผ้าสักหลาดเขาก็มีขายนะ ยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทไม่รู้มีประมาณเจ็ดชิ้นนะ ของเก่าก็ มีอยู่แต่เปลี่ยนเลยดีกว่าซื้อมาแล้วนะทุกอย่างมีขายหมดเลยอะไร ซ่อมพัดลมเนี่ยนะ หลังจากใส่ไปเรียบร้อยแล้วหยอดน้ำมันน้ำมันเรียบร้อยแล้วให้ชุ่มๆเลยที่ผ้าสักหลาด คนไม่ใช่มืออาชีพนะแต่พอทำได้นะเพื่อนๆ เราก็ใส่ ชิ้นส่วนเข้าไปให้มันเหมือนเดิมแค่นั้นเอง ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะเพื่อนๆมีทำ mark ไว้นะอืม มองเห็น mark ไหมเพื่อนๆ อืมมันจะลงล็อกพอดีมันจะมีบูทของมันสี่รูเป็นบูทนะ เราก็สวมนี่เข้าไป อ๋อปรากฏว่า ติดตัวนี้อืมหมุนตัวนี้นิดนึง สวมให้มันเข้าที่เดิมอ่ะที่เราทำ mark ไว้อ่ะไม่มีอะไรแต่อย่าไปโดนเส้นทองแดงนะถ้าขาดแล้วยุ่งเลย ขาดอาจจะทั้งหมดที่ทำมานี่เป็นศูนย์เลยนะ ถ้าไม่ขาดก็ยังไม่เป็นไร เพราะทองแดงก็เส้นเล็กมากพอๆเส้นผมคนนะเพื่อนๆ ให้ตรง mark ให้ตรงรู จัดแหวนให้เข้าที่นะเพราะเราเปลี่ยนบูทเขา เปลี่ยนเป็นบูทเสริมแหวนทองแดงไป บูทหาไม่ได้ก็เอาบูทเก่านั่นแหละมาใส่แทน แล้วก็ลองประกบดู ถ้าใช้ได้มันก็จะลื่นนะ เดี๋ยวนะ น่าจะได้นะ น่าจะน่าจะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเอานี่ออกมาใหม่อุ๊ย แหวนทองแดงต้องใส่ไปเหมือนเดิมนะอันนี้เราแก้ไขนะเนี่ยเอาบูทเอาบูทพัดลมของเขาที่ตูดมาใส่แทน เดี๋ยวจะจัดสายนี้ใหม่ รุนแรงไม่ได้เมื่อรุนแรง เส้นทองแดงขาดไปแล้วยุ่งเลย จะลองดึงมาทางนี้ดูดูว่าเขาจะขัดกันไหม คือให้เขาโปร่งๆโล่งๆนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่นะ มือใหม่มือใหม่ น่าจะได้นะ มาตรงนะเดี๋ยวลองใส่น็อตดู ถ้าน็อตกดไปสี่ตัวแล้วมัน กดน็อตให้แน่นแล้วก็ มันไม่ฝืดก็ใช้ได้ถ้าฝืดก็ต้องถอดแหวนออกมาตัวหนึ่ง คือไม่ให้เขาไม่ให้เขาไม่ให้เขาโยนมากให้เขาฟิตฟิตไว้จะดีที่สุด ค่อยๆกวดนะซ้ายทีขวาที อ่ายังลื่นอยู่นะถ้าใส่ไปสองตัวแล้วยังลื่นอยู่ก็ใส่ให้ครบสี่ตัว แล้วก็ขันให้แน่น ถ้าหมุนได้ไม่โยนมากไม่แกว่งมากก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ยากมีความละเอียดนิดหน่อย อ่าได้นะเดี๋ยวนะต้องให้แน่นให้แน่นเลยทั้งหมดสี่ตัวเลย หนึ่ง พยายามขันทะแยงมุมนะขันฝั่งตรงข้ามอ่ะ ค่อยๆขันค่อยๆขันจนแน่น แน่นแน่นเลย เพราะพวกนี้บางทีมันคลายได้ใช้งานหลายๆเดือนอาจจะคลายได้ โอเค แล้วก็ลองโยกดูว่ามันสไลด์ได้ไหมถ้าฟิตฟิตแล้วก็เดี๋ยวมันร้อนแล้วมันจะติดนะถ้ามันมีช่องว่างนิดนิดนึง มีนิดหนึ่งโอเคอยู่ถ้ามันลื่นก็โอเคเห็นไหมเพื่อนๆลื่นปึ๊ดเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ น้ำมันเราใส่ไปที่สักหลาดแล้วนะเมื่อกี้นี่ใส่ไปเยอะๆแล้ว แล้วจะดูซิว่ามันจะใช้งานได้นานขนาดไหน แต่ต้องคนมีเวลานะเพื่อนๆถ้าไม่มีเวลาให้ช่างเขาทำดีกว่าให้ช่างเขามีรายได้บ้างแต่ถ้าเรามีเวลาเราก็ทำเอง มันภูมิใจตรงที่ว่าเราได้ทำเองนะ อืมสไลด์ได้นิดนึงโอเค ลืมบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้บอกว่าจะบอก เทคนิคเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนๆนะก็คือ อืมมองเห็นไหมเอ่ยปุ๊บนี่ ตรงนี้จะมีรูอยู่รูหนึ่งเนี่ยผมวงกลมเอาสีขาววงกลมไว้ก็คือรูที่ผมเจาะขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะ เจาะให้ถึงทะลุไปถึงข้างในเลยมันจะพอดีกับแผ่นผ้าสักหลาด แล้วเราใช้ไประยะหนึ่งเนี่ย เราก็หยอดน้ำมันลงไปตรงนี้เลยเพื่อนๆนี่ โดยที่เราไม่ต้องถอดออกมานะเห็นไหมครับนี่ มองเห็นไหมเอ่ย เอาใหม่ โทษนะมือเดียว อืม เนี่ยหยอดน้ำมันลงไปตรงนี้เลย ก็คือ น้ำมันพร้อมที่จะลงแกนตลอดเวลาขอโทษนะครับที่มันใส่มาใส่ไป <laughs> น้ำมันพร้อมที่จะลงแกนตลอดเวลาเลยเนี่ยเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆใครรู้แล้วก็ ก็ไม่ว่ากันนะคนที่ยังไม่รู้ก็ แต่ควรจะเป็นท่านผู้ชายนะถ้าผู้หญิงอาจจะเจาะพวกนี้จะลำบากนิดนึงนะ เนี่ยเจาะแล้วก็หยอดน้ำมันได้เลยต่อไป ต่อไปสัก หกเดือน นี่เดือนหกนะพอสิ้นปีแล้วก็เปิดมาหยอดน้ำมันถ้าจะล้างใบพัดอะไรก็ล้างไปเนาะ ไม่มีอะไรนะเพื่อนๆ มองเห็นไหม นี่ตะแกรงเพิ่งจะล้างมาเดี๋ยวนะ ยังเปียกน้ำอยู่เลย ตัวหนึ่งนะ กดไฟดู เบอร์สอง จะพัดกล้องหล่นไหมนะเบอร์สองก็แรงอยู่นะเพื่อนๆ เงียบแรง เบอร์สาม โอ้แรงมากเลยครับกล้องจะล้มมานะเนี่ย การที่เขาจะลื่นไม่ลื่นก็ดูตอนที่เราปิดเนี่ยถ้ามันหมุน หยุดช้าๆก็โอเคอยู่ ถ้าหมุนปุ๊บหยุดเปิดเปิดปิดปุ๊บหยุดปั๊บก็ไม่ดีนะ มันต้องลื่นไม่งั้นมันจะกินไฟ ก็ถือว่าจบ อ่าได้ โอเค ดูกันเข้าๆทั้งหมดก็โอเคแล้วล่ะ หวังว่าทุกคนคงทำได้นะเพื่อนๆไม่ยากเนาะ นี่ทำท่าจะหวานแล้วตัวนี้ มันเป็นพลาสติกหน้าแป้นมัน ไม่ยากเนาะ บอกเทคนิคไปแล้วนะเพื่อนๆ จำได้ไหมเอ่ย ก็คือ เจาะรูน้ำมันให้ตรง ที่เมื่อกี้ให้ดูนะถึงเวลาเรา นึกจะหยอดน้ำมันวันไหนเราก็ไม่หยอดเขาก็ได้มันจะได้ใช้งานนานๆตัวนี้เกือบจะเสียไปหลายครั้งนะเกือบจะไหม้ไหม้ติดจนทิ้งมาเขาทิ้งไปแล้วนะเนี่ย มาซ่อมใหม่รอบที่สองรอบนี้น่าจะได้ยาวขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่าเปลี่ยนบูชพัดลมใหม่ เจาะรูน้ำมันใหม่ น่าจะใช้กันยาวๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม โปรดติดตามคลิปต่อไปนะถ้ามี อะไรดีๆเป็นความรู้เราก็จะมาแบ่งปันกันนะเพื่อนๆขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับลองทำดูนะตัวแรกอาจจะยากหน่อยแต่ตัวที่สองเนี่ยสบายเลย คนซ่อมรถปลูกผักนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ